จ้าเอ๋ไม่เจอกันหลายวันนะคะ พอดีว่าช่วงนี้หยกเพิ่งเปิดเทอมใหม่กำลังวุ่นๆกับการลงทะเบียนเรียนนะ แบบเดี๋ยวก็ถอนวิชานั้นเดี๋ยวก็ลงวิชานี้ก็เลยแบบเออเออไม่ได้ค่อยได้อัดคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ขอโทษทีนะ แล้วก็ เดี๋ยวหยกจะได้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะหยกจะกลับไปเป็นเด็กบ้านนอกเด็กภาคอีสานนะจ๊ะหยกไม่ใช่เด็กกรุงนะจ๊ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะบินลัดฟ้ากลับบ้านหลังจากที่ หนีไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาตั้งสองเดือนนะ เออเนี่ย ได้ยินข่าวไหมข่าวมาใหม่ที่บอกว่าเอ่อมีเครื่องบินรบประกบเครื่องบินของกาตาร์แอร์เวย์อะไรสักอย่างอะเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี่ย เออ บังเอิญว่าหยกบินกาตาร์นะคะ กลับมาทั้งขาไปทั้งขากลับที่หยกไปอยู่ฝรั่งเศสนะ แล้วแบบตื่นเต้นมากอะ ไอ้บ้าแม่ คือแบบกาตาร์อะไรประมาณนี้ป้าถ้าเกิดว่าแบบเออหยกกลับช้ากว่านี้สักอาทิตย์นึงมันอาจจะเป็นเครื่องของหยกก็ได้เลยประมาณนี้ก็ตื่นเต้นไปตามภาษาเนาะแต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันเนาะเดี๋ยวหยกไปเที่ยวหยกกลับบ้านเดี๋ยวหยกถ่ายบรรยากาศที่บ้านมาให้ดูว่าต่างจังหวัดบรรยากาศจะดีมากน้อยกว่ากรุงเทพมากมายแค่ไหนนะโอเคไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ